เราอยู่
กินเอาบรรยากาศคือมากินแบบเอาอิ่มเลย
อืม
เตะ
ทำแบบเต้ทำแบบเต้
นี่ราชินี
ไหน
สตรอเบอรี่ราชินี
อ๋อใช่
อันนี้เป็นมงกุฎเลย
มงกุฎเลยอ่ะ เลิศตัวเนี้ย
นี่เป็นมงกุฎ ดูดิใกล้ๆเห็นไหม
เออเป็นมงกุฎมีมีรูปดาวด้วยไหม
ใช่
ถ้าแบบเนี้ยมันจะอร่อยเพราะว่าหวานมากมันเป็น ลูกที่สมบูรณ์ที่มันออกครั้งแรก อืม มึงลูกมึง ลูกนี้ก็หวาน ทำไมไปเลย อืม
でっかいやつよりちっちゃい。